ครับพี่ครับพี่น้องครับเบิ่งสินค้าแปลกๆครับ อันนี้คือแมงหยังครับนี่ แมงหยังวะครับ
ช้างน้อย
แมงสร้างน้อยครับ ขายจังไดครับนี่
กองละ20กับ50กับ100
โอ้กล่องละ20ครับพี่น้อง แมงสร้างน้อย
20 3คู่50จ้า
โอ้ อันนี้กำลังเคยเห็นเด้อครับพี่น้อง ผมก็บ่เคยกินจักเทื่อครับ นี่ครับพี่น้องเบิ่งแมงสร้างน้อยครับ อันนี้นะมีแม่เป้งมีไข่มดแดงครับพี่น้อง อันนี้ก็สิแม่นอีหลอกอีไล่บ่ครับ นี่ครับพี่น้องเริ่มมีของแปลกๆพวกหอมครับ
ลำเนาะบ่ได้แพงนะได้จักบาทเท่านั้นประจัก
อันนี้ช่วงบนนี่เป็นของพี่น้องทางฝั่งไทยเฮานะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งช่วงของพี่น้องจากฝั่งลาวลงมานะครับ <coughs> นะครับ พี่น้องจากฝั่งลาวสิมีสินค้าอยู่ติดบริเวณแม่น้ำโขงครับคึกคักอีหลีครับพี่น้องคึกคักอีหลีเดี๋ยวสิพาลงย่างลงไปข้างล่างครับพี่น้องนี่ครับ ช่วงภาคล่างเนี่ยครับนี่เป็นของพี่น้องมาจากฝั่งลาวเด้อครับนี่พี่น้องมาจากฝั่งลาวครับนี่ครับปลาปูปลานะครับสินค้าก็จะเป็นสินค้าแบบตามฤดูกาลตามธรรมชาติครับพี่น้อง อันนี้โอ้ไม่ขี้โปมบ่ครับเนี่ย
จ้า
ขายยังไงครับขี้โปมเนี่ย
ถุงละ50จ้า
ถุงละ50 บาทครับพี่น้อง มีอยู่ประมาณ50ตัวบ่เออ
แล้วแต่
น่าจะตกตัวละบาทครับพี่น้อง อันนี้ผักหวานผักหวานเดี๋ยว อันนั้นแม่น้ำโขงครับพี่น้อง แม่น้ำโขงด้วยนะ อันนี้เป็นแม่น้ำโขงเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ้งเห็ดกระด้างครับ เห็ดกระด้างก็มีเห็ดอ่อนอยู่มา <laughs> เห็ดกระด้างอ่อนครับพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นสินค้ามาจากทางฝั่งลาวเด้อครับพี่น้อง อันนี้คือเท้าครับพี่น้อง อันนี้เท้านะอันนี้ผักขมครับพี่น้องเท้าเนี่ยขายยังไงครับนี่
20 บาทจ้า
อันนี้20 บาทครับพี่น้อง20 บาท20 บาท20ก็คือ20เด้อครับ <laughs> อันนี้แมงแข้งครับพี่น้อง แมงแข้งครับ อันนั้นจักจั่นอ่อนเด้อพี่น้อง จักจั่นอ่อน จักจั่นอ่อนแล้วก็แมงแข้งครับ
ที่อำเภอท่าพนม
ครับ อันนี้ถั่วดำครับ
ปลาแก้วบ้านเฮาเขื่อนน้ำอูนจ้ะนะ
เออ ปลาแก้ว
จ้าถุงละ 100
ปลาแก้วบ้านเฮาครับ ปลาแก้วแห้งครับ ปลาแก้วแห้งนี่ถุงละ 50 ครับพี่น้อง เบิ่งตัวเป็นครับพี่น้องบัดนี้ นี่ตัวเป็นครับพี่น้อง คันบ้านผมก็เอิ้นปลาสอยซองล่ะครับนี่ แต่ว่าทางนี้เอิ้นว่าปลาแก้วครับ แต่ว่าบ้านผมเอิ้นว่าปลาสอยซองนะครับ นี่ครับ อุ้ย ปลาตองเอาไว้ไปลาบ
ไป
ไข่ปลาครับพี่น้อง ถุงจักบาทครับแม่ค้า
100 ค่ะ
ไข่ปลาถุงละ 100 ครับ ปรากฏ
ไข่ปลาอย่างคือเก่าอยู่บ่ ไข่ปลาอย่าง
นะครับ ขายติดแม่น้ำโขงเลยนะครับพี่น้อง ขายติดแม่น้ำโขงเลย เกาลัดพี่น้อง หมากเกาลัดนี่มาจากฝั่งลาวครับ ขายจังไดครับหมากเกาลัดนี่ โลละ 80 ครับพี่น้อง เกาลัด นี่ครับ อาหารนี่แซ่บๆ ครับนี่ แมงแคงครับ เท่าไหร่ครับแมงแคงนี่
โอ้ย 50 บาทจ้ะ
50 บาท 50 บาทก็ 100 หนึ่งนะครับเด้อนี่ ผักหวานล่ะครับ ขายยังไงนี่ ผักหวานซาวหนึ่งครับ นี่พี่น้อง หนูพุกก็มี
หนูจ้า
หนูเลี้ยงหรือหนูจังไดนะครับ
หนูป่าจ้ะ
หนูป่าครับพี่น้อง หนูป่า หนูป่า
นี่เด้ นี่แม่แบ่งไปเลยละ
หนูป่าตามธรรมชาติครับพี่น้อง ถุงยังไงครับนี่ อันนี้จักบาทครับเนี่ย
50 บาทค่ะ
50 บาทครับ หัวบัวครับพี่น้อง
น้ำไหมจ้า
ตลาดนัดไทยลาวมีวันจันทร์กับวันพฤหัสครับ อันนี้ขายจังไดครับนี่
450 จ้า
โอ้ โลหนึ่งบ่ครับนี่
ค่ะ
โลละ 450 พี่น้อง
ซอยได้บ่ โปรโมทให้แน่
นี่ครับ
เท่าน่ะ 10 บาท เท่าไหมน่ะ
อันนี้ข่า หัวข่าครับ
หวายได้บ่แม่น
หวายบ่ครับนี่
หวายน้อยได้
โอ้ หวายครับพี่น้อง ขอโทษ ขอโทษครับพี่น้อง อันนี้หวายครับ
น้องวัวจ้า
เออ นี่แนวดีครับพี่น้อง นี่จักจั่น อันนี้หยังครับนี่ ต่อบ่
แม่นจ้ะ
ขายยังไงครับต่อนี่
กองละ 100 จ้า
กองละ 100 ครับพี่น้อง นี่ต่อนี่ ครับพี่น้อง ผู้ใดมักกินต่อไปแกงใส่หน่อไม้ส้มเด้อครับนี่ เอาไปแกงใส่หน่อไม้ส้มต่อครับ ครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องชมไปเรื่อยๆ ครับ ตลาดใหญ่ๆ ครับพี่น้อง ตลาดใหญ่อยู่นะครับ นี่หยังอีกแน่บาดพี่น้อง อันนี้เห็ดกระด้างครับ เห็ดกระด้าง อันนั้นบักหอยนะครับนะ หอยกุ้งฝอยครับ ตลาดนัดไทยลาวครับ อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมครับพี่น้อง โอ้ อันนี้ปลาหยังแม่เนี่ย ปลาซิวบ่ โอ้ คล้ายๆ กับปลาแก้วเนาะ แต่ว่าปลาซิวเนาะ มันตัวใหญ่กว่าเนาะ แม่ขายจังไดครับเนี่ย ขายจังไดครับเนี่ย
โล 130
โล 130 ครับพี่น้องๆ
โลนึงได้บักหลาย
อันนี้หนังควายครับ นี่หนังควาย พวงเท่าไหร่ครับแม่นี่
พวงละ 20 บาท
โอ้ พวงละ 20
20 บาท
อ๋อ ครับ บักพริก
ไปจะเนี่ยอยู่ไหน